คนไทก็เดี๋ยวคนทมานาด้วยแล้วก็สั่งกันแบบเป็นประจำแล้วก็เป็นเนูเียวเค่ะสั่งอะไรแล้วมก็่มนที่เราสั่แล้ว็่อยาอะไาอะไรคือแต่ละคนจะสั่งค่อนข้างต่างกันครับผมอาะอย่างถ้อย่างุณมาสั่งอะไรเป็นเมนูที่สั่งประจดตวเมนูติดนบคุณก็จะเป็นข้าวหมูย่างจิ้มแจ่ว จะส่วนมากจะเป็นเออ่สตรีทฟู้ดทั่วไปเลยครับผมแล้วก็อาหารญี่ปุ่นเป็นหลักครับผมส่วนผมส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารต่างๆครับจะอยากพยายามชิมร้านแบบหาร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดอยู่ต้องมีสีสม้มด้วยพี่อันนั้นน้องส้มก็ได้จ้ะแต่ว่าจริงๆผมก็เน้นหลักเป็นอาหารไทยครับผมอาจจะมีอาหารญี่ป,ปุ่นผสมบ้างอะไรเงี้ยใาอย่างาน้องัปก็จะเลือกเอ่อที่ใกล้สุดครับเอ่อาไมา่ถึงว่าร้านอาหารที่ใกล้ คนนี้สั่งคุ้มนะเพราะคนนี้เขาไม่เคยสั่งหนึ่งนะเขาสั่งสองตลอดครับสั่งหลายร้านสั่งหลายกรอบเห็นเราเหมือนเมื่อวานที่ปล่อยซีเตอนนี้เมื่อไรที่เป็นไลท์เซ็กชั่นมาเมื่อไรว่ากระแสตอบรับของของอ๋อก็สำหรับเมื่อวานที่เราปล่อยในไลฟ์เซ็กชั่นใช่ไหมครับก็เป็นเพลงที่เป็นรัครของเราผมซึ่งก็ได้ทางแมสมิวสิกเป็นทางที่มีคองที่ะสงการณ์หมดแล้วก็ทีมของพี่เขาที่ทำการรียรเรนจ์คอนเทมเพใหม่ซึ่งพอเราปล่อยไปเราก็คิดว่ากระแสตอบรับก็ดีกว่าที่เราคาดคาดคิดมากๆนะครับไม่คิดว่าจะมีแบบ อยยูด้วยทัางน้สงไกลยังคกต่อไปไงก็ต่อไปใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าปีนี้แน่นอนครับมแต่ว่าเมื่อไหร่อยากให้เราติตาม้วกันคับอจจะเป็น27ธันวาก็ได้นะครับปีนี้แต่ว่าปีนี้แน่นอนยังไม่อยากพูดเยอะดรือ่าครับเพราะว่าตอนิดมกเาไม่เชื่อของา ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยครับผมที่ไม่รักอันโนทิสนะครับผมแล้วก็ผลงานในในในอนาคตนะครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็โซเชียลมีเดียครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมขอบ,ขอบคุณครับฝากกดซื้อด้วยนะครับ